อยู่ที่บูธ KLEVV ครับ KLEVV K L E V E ผมจับมาหลายรุ่น ผม test มาหลายโมเดลมากสำหรับแรม KLEVV มันขาวจริงๆ <laughs> ไม่ใช่แรม KLEVV อ่ะมาดูกันครับทุกคน มีเปิดใหม่ค่อนข้างหลายชิ้นหลายอย่างเหมือนกัน สิ่งที่ผมรู้สึกเจ๋ง รู้สึกแจ๋ว เดี๋ยวแวะก่อนตรงนี้ไหมรู้สึกเจ๋ง รู้สึกแจ๋วก็คือแน่โอเคอ้าวตามกลับมา <laughs> ตามกลับมาเร็วมาดูของกันตัวนี้ ทั้งหมดที่เปิดตัวนะครับเป็น new model จะอยู่บนโต๊ะนี้ทั้งหมด ผมหยิบเอาตัว main หลักก่อนเลย คือนี่ครับสิ่งที่ผมรู้สึกโอเค ว้าว เปิดมันต้องเปิดแบบนี้ หน้าตาดูธรรมดาไหม แต่ว่า specification หรือว่า performance ของมันนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน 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 แม่งวิ่งบ้าคลั่งมาก เลยทำให้ความหนาของมันต้องสูงขึ้นจากเดิมนิดนึง เพราะฉะนั้น Heat Sink ที่มากับเมนบอร์ด คุณถอดเก็บได้เลยครับ เอาไม่น่าจะอยู่ครับ ถ้าเกิด Heat Sink เอ็ม ดอท ทู ที่แถมมากับเมนบอร์ด ไม่หนาพอไม่ใหญ่พอ ไม่น่ารอด ใช้ sink เดิมของเขาแบบนี้เลย แล้วเสียบแทนที่สล็อต M PCIe Gen ห้า เข้าไปเลย ราคายังไม่รู้มีทั้งหมด สี่ ความจุนะครับ หนึ่ง เท สอง เท แล้วก็ สี่ เท ส่วนจะเป็นขาวล้วนหรือขาวดำแบบนี้ หรือดำล้วน เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่ง อันนี้คือเป็น concept demo และน่าจะมีขายในเร็วๆนี้ครับ เดือน สอง เดือนหลังจากนี้ไม่น่าเกินนี้แล้ว รอติดตามดู ราคาไม่พูดถึงเพราะว่ายังไม่รู้จริง ส่วนตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวใหม่ ราคาไม่แพงครับ KLEVV Class ซี เก้าสองห้า ที่ยังคงเป็น เอส เอส ดี Gen สี่ อยู่ ไม่เป็นไร เราไม่ว่ากัน <coughs> เพราะว่าเราจะคุยกันถึง Gen ห้า แล้วถูกไหมครับ แต่ตัวนี้ นี่ครับ มันคืออะไรทุกคน ตอนแรกผมคิดว่ามีอยู่แค่ไม่ยี่ห้อที่มีแค่ไม่กี่ยี่ห้อที่ทำแต่ KLEVV ทำแล้วนะครับ แอล พี Cam ทู เป็น Low Profile RAM ดี ดี อาร์ ห้า แล้วดู bus แปดห้าสามสาม เย็ดเคเมนบอร์ดแค่ไม่กี่รุ่นนะครับ ที่ support แอล พี Cam นะตอนนี้ไปหาดูกันเอาเอง แต่ผมเชื่อว่าหลายๆ คนอยากจะรู้ว่าด้านหลัง pin contact ของมันเป็นยังไง มันไม่ใช่ pin ที่อยู่ตามนี้แบบแรมปกติเหมือน U-DIMM ทั่วไปแล้วถูกไหมครับ pin ผมขออนุญาตดึง ขอเข้าแล้วขอเขาแล้ว ขออนุญาตดึง ด้านหน้าเป็นอย่างนี้นะฮะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับทุกคน นี่ครับ pin contact ถ้าใครบอกว่า เอ้ย ไม่ต้องใช้ยางลบแล้ว ไม่จริงครับ มันคงยังเป็น pin contact หน้าสัมผัสทองแดงอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดคราบออกไซด์หรือโอกาสที่จะทำให้มีคราบสกปรกต่างๆ หรือคราบความมันต่างๆ ไปอยู่ที่ตัวมันก็ยังถือว่ามี เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าไม่ต้องใช้ยางลบแล้ว เลิกใช้ยางลบได้เลยผมว่าอาจจะยังใช้คำพูดนี้ไม่ได้ เพราะมันเป็น pin contact อยู่นะครับ อันนี้เป็นความจุเท่าไหร่เนี่ยโห สามสิบสองกิก ข้อดีคือเล็กบางติดตั้งง่ายครับ ขันน็อตหัวท้ายแค่ สอง ตัว ไปไล่ดูนะครับว่าเมนบอร์ดรุ่นไหนที่ support แอล พี Cam บ้าง ASRock เนี่ยผมเห็นแล้ว เออ ASRock ผมเห็นแล้ว อ่ะ ติดกลับเข้าไปที่เดิมให้เขา ถัดมาครับ ตัวนี้เป็น UDIMM เป็นแรมไม่มี sink ไม่มีอะไรปกติทั่วไป เป็นแรม ดี ดี อาร์ ห้า ซี เค ดี นะครับ เป็นแรมหน้าเดียวด้วย ถัดมา ตัวนี้ KLEVV อาร์ จี บี ก็อาจจะเห็นหน้าตานี้ไปพอสมควรแล้ว ร้านผมก็มีขายเหมือนกัน ข้างบนจะมีไฟเดี๋ยวได้เห็นตัวจริงด้วย ส่วนตัวนี้ครับ ขายแน่นอนดึงได้ไหม ดึงแม่งหมดอ่ะไม่สนอะ <laughs> ตัวนี้คือ KLEVV อาร์ จี บี Collab กับ ASUS อาร์ โอ จี ก็คือคุณจะได้โลโก้ อาร์ โอ จี ดวงตาแบบนี้ ติดหรือว่าสกรีนอยู่ที่ตัวแรมเลย เป็นสีนี้เลยครับ ข้างบนเป็นเทาเข้ม ข้างล่างออกแบบสีทองแบบสว่างๆอ่อนๆ ข้างบนมีไฟ อาร์ จี บี โลโก้ KLEVV นี่นะครับ มีโลโก้ อาร์ โอ จี ทั้งสองข้างเลย จะพร้อมขายช่วงเดือนกรกฎาคมหรือไม่ก็สิงหาปีนี้นี่แหละ รอติดตามได้ แล้วเขาบอกว่าราคาไม่ได้สูงเวอร์ ไม่ได้แพงเวอร์ด้วย เผลอๆจะเป็นราคา KLEVV ปกติเลย อาจจะแพงกว่าแค่ สามร้อยห้าร้อย ไม่มากกว่านั้นหรอก อีกหนึ่งตัวตัวใหม่ครับ ตัวนี้ตัวจริงสวย KLEVV Urban V เดินตามมาดูตัวจริงเลย นี่ตัวจริงอยู่นี่ฮะ พอถ้าเกิดหยิบให้ดู mock up นะมันไม่เห็นไฟ ตัวจริงจะมีไฟเปิดให้เห็น ความสวยของมันคือความ curve ของช่วงโค้งตรงนี้ อ่า เออ นี่ ลงไปอย่างนี้ ลงไปอย่างนี้ เออ นี่ มันจะมีความ curve ตรงนี้ ทำให้ความเหลี่ยมของแรมมันหายไปนะครับ มันจะเปลี่ยนมิติการมองของแรม เมื่อก่อนแม่งมีแต่แรมเหลี่ยมๆใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้มีแรมโค้งๆ มันก็อาจจะมีบางแบรนด์ครับที่ทำแบบตัดโค้งตรงนี้มาบ้าง แต่เราจะไม่ค่อยจะเห็นกัน อีกหนึ่งรุ่น ปกติที่ขายแล้วเป็นตัวถูกเป็นตัวประหยัดของ KLEVV ก็คือ Bolt V ถูกไหมครับ แต่สำหรับตัวเนี้ยมาใหม่เป็น Fit V Fit V คือแรมที่เป็น แอล พี ครับ เป็น Low Profile RAM Low Profile คืออะไร อ่า นี่ ปกติเนี่ย Bolt V มันเตี้ยอยู่แล้ว Bolt V มันจะสูงกว่า มีไหมตรงเนี้ย Bolt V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  อ่ะ ตามผมมาดูนี่ ตามผมมาดู Bolt V เทียบกัน นี่เอ้ยเดี๋ยวนี่ Bolt X Bolt X Bolt X นี่ Bolt V Bolt V Bolt V มันจะสูงกว่านิดนึงครับ เพราะ sink แรมมันสูง อ่ะ ผมลองวางในสล็อตที่เท่ากันโบเอ่อ Fit V เนี่ยมันจะเตี้ยลงกว่ากันนิดนึง ถามว่ามีประโยชน์ไหมเตี้ยกว่ากันสองมิลขนาดนี้ บางคนอาจจะมองว่าพี่ไม่เห็นช่วยเลยเลย แต่จริงๆแล้วสำหรับคนที่ทำเครื่องบ่อยๆแบบผมอ่ะสองมิลเนี่ยมีประโยชน์มาก heatsink บางตัว เวลามันมันค่อม หรือว่ามันฟาดลงไปที่เหนือ heatsink อ่ะ heatsink ซี พี ยู บางตัว เวลามันฟาดลงไปเหนือ heatsink แรมอ่ะ มันอาจจะทำให้แรมคุณเป็นรอย แล้วมันอาจจะทำให้การติดตั้ง heatsink ซี พี ยู ของคุณอ่ะล็อกไม่สนิท เพราะมันติดไอแรมสูงนี่แหละ เพราะฉะนั้น Fit V มาเป็นหนึ่งตัวเลือกครับที่เป็นแรม low profile ที่มันเตี้ยลง แล้วคุณได้สเปคดีด้วย ได้สเปคดีขนาดไหน อ่าสเปคดีขนาดไหน ผมเปิด spec sheet ให้ดูดีกว่า Fit V นี่ครับ มีตั้งแต่ bus ห้าพันหกร้อย สเปคธรรมดาเลย bus หกพัน เริ่มจะเป็นพื้นฐานกันแล้วครับเดี๋ยวนี้ สูงสุดคือ bus หกพันสี่ร้อย Capacity ก็คือจะมีสอง สองแบบนะครับ สิบหกกิกหนึ่งแถวขายแพ็คเดียวกับ สิบหกกิกคูณสองขายแพ็คคู่ หน้าตาของโมเดลแพ็กเกจเป็นยังไงไปดู เดินแม่งทั่วบูธเลยตอนนี้เอา นี่ แพ็กเกจไม่ขี้เหร่เลยทุกคน เป็นไง แรมราคาถูก หน้าตาดูดี แพ็กเกจดูดี สูงสุด bus หกพันสี่ร้อย สิบหกกิกหนึ่งแถวกับ สิบหกกิกคูณสอง ประมาณนี้ เฮ้ยไม่มีไอ้นี่เดี๋ยววะแพ็กเกจตัว เอส เอส ดี Gen ห้า ไม่มีเว้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ อ้าวก็ประมาณนี้ทีนี้มาดูอีกนิดนึงฮะ เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราให้ดูหน้าตาของ Urban V ไปแล้ว Urban V เนี่ยสเปคจากเดิมๆของโรงงานเลยนะครับมันคือ bus แปดพันสี่ร้อย ที่สูงสุดที่เขามีใน Urban V นะฮะ แต่ว่าเขาลองลากเล่นๆ bus มันไปสูงสุดที่ แปดพันแปดร้อย ซี แอล ตามนี้อาจจะยังไม่ได้กดอะไรมากมายครับนี่ครับ สี่พันสี่ร้อย นะครับตีเป็น สี่พันสี่ร้อย คูณสองเข้าไป หกสอง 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 หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วความจุคือ สี่สิบแปดกิกครับยี่สิบสี่คูณสอง นี่นะฮะ Urban V ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมบอกก่อน แรม KLEVV เนี่ยมันอาจจะมีบางช่วงบางจังหวะที่ สมมติ Urban V คุณอยากได้ bus แปดพันสี่ร้อย มันอาจจะไม่มีมันอาจจะต้อง drop ไปเป็น เจ็ดพันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วชิปเม็ดแรมเขาคัดมาใกล้ๆกัน มาดูตัวที่เป็น อาร์ โอ จี เวลาอยู่ในเครื่อง แล้วมันจะเป็น feel นี้ นี่ จริงๆแล้วอ่ะน่าเอาโลโก้ อาร์ โอ จี ขึ้นมา สกรีนบน <laughs> ข้างบนนี้มากกว่าเนาะมันจะได้เห็นเพราะถ้าเกิดว่าเอาแม่งไว้ข้างล่างเนี่ย ตอนใส่แม่งไม่ค่อยเห็นไงมันจะถูกว่าหัวโป้งหัวปลั๊กอะไรเงี้ยบังแต่ มันได้ความรู้สึกทางใจเว้ย ว่ากูใส่แรม KLEVV แล้วแบบ collab กับ อาร์ โอ จี ทางใจก็พอแล้วเอาจริง โอเค อ่ะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ KLEVV เปิดใหม่นะครับเป็น new model อาจจะดูไม่เยอะแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยแบรนด์ที่หลายๆแบรนด์มาโชว์ใน Computex เนี่ย บางทีเขาไม่ได้เปิดเยอะหรอก เขาเปิดห้ารุ่นเขาเปิดสี่รุ่นเขาเปิดหกรุ่นแต่เปิดก็คือเปิดให้แม่งใหม่จริงๆให้แม่งรู้สึกว่าแบบมีอะไรจริงๆและนี่คือ KLEVV ฝากเอาไว้อีกหนึ่งแบรนด์นะครับผมอ่ะใช้เองจริง ผมขายจริงแล้วผมเจอหน้างานจริงนะครับประสบการณ์ผมเจอกับ KLEVV เนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นแรมที่บูตติดง่ายกับทุกเมนบอร์ดทุก capacity ทุกความจุ นะครับแล้ว KLEVV ไม่ใช่แบรนด์เล็กๆอันนี้ไม่ได้อวยอันนี้กูใช้จริงกูขายจริงแล้วกู เก็บเรื่อง service เรื่องอะไรมาจริง เคลมดีเคลมไปด้วย นี่ นะ นี่นี่นี่ดูเห็นไหม เม็ดแรมเดินไล่ให้ดูเลย เอาเม็ดแรมมาโชว์ Essence Core เม็ดแรม controller เอส เอส ดี นี่เม็ดแรม ดี ดี อาร์ สี่ เป็นยังไง เม็ดแรม ดี ดี อาร์ ห้า เป็นยังไง เอามาโชว์หมด ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้หนึ่งแบรนด์นะครับ ไม่พูดเยอะละ คนที่เคยเล่นคอมเคยเล่น KLEVV มาเนี่ยจะรู้กันดีว่า แรม KLEVV เป็นยังไงคุณภาพเป็นยังไง ผมย้ำอีกครั้ง KLEVV เป็นแรมที่บูตติดง่าย เปิดได้กับทุกเมนบอร์ด แม่งแทบไม่เคยเจอปัญหาเลย เคลมก็น้อย ไปครับ